หนักอีกทุกภาค พายุฤดูร้อน ฟ้าร้องฟ้าผ่า สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคม 2564 มาพบกับพยากรณ์อากาศในวันนี้ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ในวันนี้ถึงแม้ว่ามวลอากาศเย็นจะมีกำลังอ่อนลง แต่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จึงทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนัก รวมถึงอาจมีลมกระโชกแรง และอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดู เพราะคาดการเอาไว้ว่าฝนยังคงตกต่อไปอีกหลายวัน และในไม่ช้า ฤดูฝนก็จะก้าวเข้ามา แต่ก่อนที่จะไปถึงในช่วงเวลานั้น เรามาติดตามดูกันก่อนว่า วันนี้สภาพอากาศจะเป็นเช่นไร พื้นที่ใดจะมีฝนตกหนัก หรือบริเวณใดจะมีฝนลดลงบ้าง ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้ เป็นตาย้านแท
แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ
้
ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พยากรณ์อากาศในวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ที่ปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ของประเทศไทยมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออก จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักที่เกิดขึ้น สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรในระยะนี้เอาไว้ด้วยค่ะ สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ โดยพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศจะเห็นได้ว่า ทั่วทั้งประเทศยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง และมีลมกระโชกแรง และในบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักร่วมด้วย จึงขอเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศให้ดูแลสุขภาพ และเฝ้าระวังในบริเวณที่มีฝนตกหนัก รวมถึงหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ในขณะที่เกิดลมพายุรุนแรงเอาไว้ด้วยนะคะ และสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยค่ะ และที่สำคัญช่วงนี้อากาศแปรปรวนบ่อย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ และต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้าค่อม ชวนชื่น และผู้ที่สูญเสียจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ปราศจากโรคภัย และโควิด-19 นะคะ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ